ใหม่ดาวิกานะครับมารับบทนะสุดท้าทายอย่างคุณยายวรนาฏนะกับภาพยนตร์ที่เขาดัดแปลงมาจากเรื่องทายาทอสูรนะ ถ้าใครจำได้บทนี้คือปังมากนะครับ ใน upcoming project นะครับหนังปี หกเก้า ของค่าย จี ดี เอช ที่ตำนานตำนานคายตะขาบนะครับกำลังจะกลับมาแล้วเวอร์ชันที่ผ่านมาโห ปล่อยตะขาบกันแบบว่าสุดปังนะ แต่ละคนก็คือเล่นดีมากนะ ความปังของใหม่นะครับยังไม่หมดเพียงแค่นี้ เพราะว่าเจ้าตัวเพิ่งจะไปร่วมงานนะครับเทศกาลหนังเมืองคานที่ประเทศฝรั่งเศสมาด้วยในฐานะนักแสดงนำจากภาพยนตร์นะครับไทยเรื่องผีใช้ได้ค่ะนี่เลย ปังมากนะ ถ้าใครได้ดูแล้วบอกเลยว่าโห แค่น้ำจิ้มน้ำจิ้มนะคือ teaser ก็คือน่าดูมากนะครับ แล้วก็เมื่อวานนะครับก็มีการบอกว่าบอกว่ามีการประกาศผลนะครับว่าภาพยนตร์เรื่องนี้นะครับได้สร้างตำนานนะครับเป็นหนังไทยเรื่องแรกในรอบ สิบห้า ปี ที่คว้ารางวัลนะครับจากเทศกาลเมืองคานได้สำเร็จนะครับ และยังรับรางวัลนะครับอาร์มี่ปารีสนะครับ Grand Prix นะครับบอกเลยว่าปังมากนะคะแล้วรวมไปถึงที่ใหม่นะไปเดินพรมแดงก็จึ้งทุกลุคนะมีโอกาสเจอใหม่นะครับก็ไปถามนะครับทุกประเด็นกันดีกว่าเดี๋ยวไปฟังนะครับสาวใหม่เปิดใจกันเลยครับ
หนังไทยเราชนะค่ะทุกคน จาก สองพัน เรื่องค่ะ แล้วก็เป็นเหมือนเป็นเรื่องแรกที่ได้รับรางวัลนี้ด้วยค่ะ ก็ตื่นเต้นแล้วก็ดีใจแทนผู้สร้างแล้วก็หนังเรื่องผีใช้ได้ค่ะ A Useful Ghost ด้วยนะคะ หนังเรื่องนี้ขอทุนสร้างและอยู่ใน process การทำงาน เจ็ด ปีอะค่ะ แล้วจนมีวันนี้ได้ก็ภูมิใจค่ะ แล้วใหม่ก็เชื่อว่าสิ่งนี้มันจะเป็นเหมือนสิ่งเริ่มต้นเป็น foundation เริ่มต้นนะคะ แล้วก็หวังว่าจะมีน้องๆ หรือแบบผู้กำกับหรือว่าคนสร้างหนังเอาหนังไปฉายแล้วก็หนังไปแข่งกันเยอะๆนะคะ อยากให้คนไทยไปเยอะๆมากๆเลย ใหม่รับบทเป็นในเรื่องอะค่ะก็คือเป็นใหม่รับบทเป็นผีเออไม่ผีก็ตายเล่นอย่างเงี้ยใช่ค่ะใช่ค่ะสองอย่างคือใหม่รับบทเป็นผีที่ไปสิงในเครื่องดูดฝุ่นค่ะ แล้วก็ได้กลับมาช่วยเหลือสามี เพราะว่าสามีก็อยู่ในยุคที่มีฝุ่นในอากาศเยอะอะค่ะ ก็เรื่องราวเป็นประมาณนั้น ใช่ค่ะ World Premiere ที่คานวันแรกครั้งแรกเลยค่ะ ที่ที่ใหม่ไปไปชมของใหม่ก็คือพอจบปุ๊บใช่ไหมคะ ทุกคนก็ยืนปรบมือเจ็ดนาทีอะค่ะ โหยมือแตกเลยล้อเล่นค่ะ ยืนยืนเจ็ดนาทีตีปรบมืออย่างเงี้ยค่ะเขาเรียกว่า standing ovation thank you thank you พี่แจ็คกี้ standing ovation ใหม่เราได้เจ็ดนาทีค่ะ ใหม่ก็ใหม่ร้องมาตั้งแต่นาทีที่สามแล้วค่ะเพราะมันไม่เคยรู้สึกว่ามันสิ่งที่เราทำมันมีคุณค่าขนาดนั้นนะคะ เหมือนเราเราก็ทำสายหนังก็ได้เงินพันล้านร้อยล้านหรืออะไรก็ว่าไป แต่อันนี้มันเหมือนเราได้ยอมรับจากนักวิจารณ์ที่เป็นคนที่อยู่ในวงการหนังอะค่ะ แล้วหนูก็แบบโอ้เราก็ไม่คิดว่าเราจะมีวันนี้อะไรเงี้ยค่ะ มันไม่ใช่เงาะแล้วมันก็ไม่มันแล้วมันก็ไม่ใช่กฐิน มันแล้วมันไม่ใช่ไอ้ที่ประดับคริสต์มาสนะคะ ไม่ใช่ใช่ค่ะ เป็นชุดกุชชี่เป็น one of a kind dress ค่ะ ที่แบบว่าเหมือนกุชชี่เขาจะตัดไว้ที่ไม่อยู่ในคอลเลกชันไหนเลยค่ะ ตัดไว้สำหรับเซเลบริตี้ที่ใส่ไปเดินพรมค่ะ ต้องเอาอันนี้แบบมันคือสีมันเด่นกับพรมมากคือแต่เป็นสีที่ชอบด้วยค่ะ เป็นสีกุชชี่ค่ะ แล้วพอวันที่ใหม่ได้ไปอะค่ะ ตอนที่ทุกคนยืนปรบมือให้กับหนังอะ ภาพมันก็เข้ามาแล้วมันเหมือนปลดล็อก แล้วหลังจากนั้นมันเหมือนไม่มีอะไรทำใหม่ได้แล้วเพราะว่ามันเหมือนแบบมันปลดล็อกวันนั้นแล้วที่คนเคยดูถูกเราว่า เธออยากไปเดินสินะ เธอได้แค่ขายไอติมแหละ แล้วหลังจากนั้นก็มีการติดต่อใน สิบ ปีที่ผ่านมาค่ะ มีทั้ง เอาบัตรมาขายใหม่ หรือให้ใหม่ไปด้วยการจ้างอะไรเงี้ยค่ะ แล้วใหม่ก็จะบอกว่าใหม่จะไม่ไป ถ้าใหม่ไม่มีหนังไป เป็นการกลับมาร่วมงานกับพี่โต้งบรรจงค่ะ แล้วมีแล้วพี่โต้งบรรจงเองก็เขียนบทแล้วก็กำกับ แล้วก็คนเขียนบทอีกคนนึงก็เก่งมากๆค่ะ คุณเต๋อเนอะไม่บอกพี่เต๋อไม่กลัวอย่างเดียวว่าถ้ามันดังขึ้นมาแล้วคนจะเจอใหม่ตามห้างแล้วเรียกว่าคุณยายคุณยาย เออใหม่กลัวจังเลยอ่ะแต่ว่าก็ดีใจค่ะ ซึ่งใหม่ได้ดูได้รู้ detail ของของคุณยายวรนาฏเวอร์ชันนี้แล้วค่ะ แล้วก็อย่างพี่ก้าวเองเราก็เข้าไปคุยใน process ของการแบบว่าพล็อตเขาจะทำในรูปแบบไหนขายประเทศไหนบ้างอะไรเงี้ยไอ้คายตะขาบเนี่ยเด็กรุ่นใหม่บางคนเนี่ยจำไม่ได้แล้วนะ ใช่ไหมคะเด็กรุ่นใหม่เนี่ยจำคายตะขาบไม่ได้แต่ก็รู้แหละคายตะขาบอะไรเนี่ยเดี๋ยวจะกลับมาอีกรอบ แล้วก็จะกลับมาแบบพูดไม่ได้ <laughs> ไม่กดดันเลยค่ะ เพราะหนูว่าโตมากับเวอร์ชั่นพี่นกสินใจ ทุกทุกเวอร์ชันเป็น iconic role เป็นเป็น legend หมดเลย แล้วก็หวังว่าเวอร์ชันนี้จะทำให้เด็กกลับมารู้จักการคายตะขาบอีกรอบ แล้วก็ใหม่มั่นใจว่าถ้าอยู่ในมือของพี่โต้งแล้วพี่โต้งจะต้องจะต้องทำหนังที่ไม่เคยเหมือนภาคก่อนๆนะคะ แล้วก็ก็ค่อนข้างเชื่อมือพี่โต้งมากๆอะเนาะประเทศไทยส่งออกหนังเขาเรียกอะไรนะหนังผีเยอะมากค่ะ คนก็เลยชอบ แล้วก็คุณยายสวยขนาดนี้ มีซีรีส์จีนด้วยจ้า大家好我是ไม้我是泰国人แต่เขาเซ็นหนูไว้ไม่ห้าม spoil แต่หนูจะบอกว่าเออเป็นฟอร์มใหญ่มากๆ เพราะว่าใหม่ตกใจว่าเพราะว่าใหม่ไปกุชชี่แล้วก็ ทีมที่เป็นทีมมาจากประเทศจีนนะคะเขาก็รู้จักเรื่องนี้ใหม่ก็บอกใช่ใช่ใหม่เล่นใหม่เล่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เป็น surprise guest ละกันค่ะอืมเป็นฟอร์มใหญ่จริง ๆ แล้วใหม่ก็ไปถ่ายที่ เอ่อเมืองของเขาอะค่ะ แล้วก็ทั้งเมืองอะเป็นแบบสตูดิโอใหญ่ แล้วก็ ทีมงานดูแลใหม่ดีมาก ดีจริง ๆ ค่ะ แบบใหม่คนเดียวแต่รถคันใหญ่มากให้มาอยู่คนเดียวอะไรเงี้ยดูแลใหม่ดี แล้วก็ผู้กำกับน่ารักใจดีทุกคนเลยค่ะ